ทำไม Civic FC ถึงเป็นที่นิยมสำหรับหมู่วัยรุ่นวันนี้นะคะ มีคำตอบมาดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างคันนี้จอดข้างหลังนะคะ เป็น Honda Civic FC ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัว EL แล้วคันนี้นะคะ ได้รถปี 2019 จดใช้งานปี 20 ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูรอบคันกันมาพร้อมกับสีดำแบบนี้หล่อๆเท่ๆไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ได้แก้มส้ม เพราะว่าน้องสามารถแต่งหล่อได้เลยนะคะ ราคาจับต้องง่ายมากเพียง 659,000 บาทเท่านั้นมาต่อกันที่ล้อแม็ก ได้ล้อแม็กเลนโซ่แบบนี้ค่ะ พร้อมกับยางมิชลิน ซึ่งคันนี้นะคะทำเรื่องจองแค่ 99 บาท 659,000 ตกผ่อนเดือนละ 11,000 บาท ตลอดสัญญา 7 ปี ใครมีงบดาวน์แนะนำให้ดาวน์เพื่อค่างวดได้เลยนะคะ นี่เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ จะได้เป็นตัว LaneWatch แบบนี้ค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวไฟกระจก แล้วคันนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แบบนี้เลยหล่อๆเลยค่ะทุกคนที่จะแบบ keyless แล้วนะคะ กันสาดมีให้ค่ะทุกคนที่เป็นที่นิยมเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ หาซื้อง่ายค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นตระกูล Honda ที่หลายคนนะคะ ชอบรัก Civic มาดูภายในพร้อมกันนี่ทุกคนภายในนะคะ ถ้ารถเป็นสีดำนะคะเบาะจะเป็นสีเบจแบบนี้เลย มาดูโครงสร้างรถกัน เอาจริง ๆ ก็เหมาะหมดแหละค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะ ก็ขับ Civic ก็หล่อๆเลยนี่ เห็นไหมทุกคนเรามีรอยครีบหุ่นยนต์แบบนี้แสดงว่าคันนี้นะคะ รถเดิมไม่เคยโดนชนประตูด้านข้างมา ที่สำคัญนะคะ ทางร้านของเรารับประกันโครงสร้างให้ทางตัวรถเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแต่ต่อน้ำท่วมแน่นอน ใครอยากได้คันนี้ฟ้องขอคนที่มีรายได้สักประมาณ 20,000 บาทขึ้นไป เพราะว่าคันนี้มันผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 บาทเนาะ ด้านหลังนะคะ โอ้โหแหงนกล้องไว้ให้เห็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนว่าภายในคือสดสะอาดมากๆ แล้วคันนี้นะคะของเราส่งฟรีให้ทั่วประเทศด้วย Civic FC ชื่อบอกแล้วว่าเป็น FC ไฟด้านท้ายต้องเป็นตัว C แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับท่อคู่ที่เป็นท่อหลอกชุดแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลย กล้องถอยน้องมีให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 2 จุด แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้ ที่เก็บของไม่ถือว่าน่าเกลียดเกินไปค่ะ ทุกคนถือว่าเก็บได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเทียบก็ประมาณกระเป๋าเดินทางได้ประมาณสัก 16 นิ้ว 2 ใบประมาณนี้ค่ะ อุปกรณ์ยางอะไหล่ล่ะเป็นยังไงมีให้หรือเปล่าคันนี้ อุปกรณ์ยางอะไหล่มีให้ครบๆเลยนะคะ ใครอยากได้ง่ายมากค่ะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทขออายุงาน 4 เดือนขึ้นไปผ่านโปรแล้ว พ่อค้าแม่ค้าค้าขายออนไลน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ตรวจสอบได้ชัดเจนเท่านั้นเองอะมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กัน นี่เลย ก่อนส่งมอบนะคะฟองเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เกรดหมื่นโลค่ะ เช็คช่วงล่างระบบไฟให้นะคะ อะไรที่เสื่อมสภาพอย่างเช่น ยางฟิล์ม เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ทุกคนไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอ่ะมาดูเลขไมล์คันนี้กันว่าเลขไมล์คันนี้ปี 19 จดใช้งานปี 20 เลขไมล์เท่าไหร่ ตัว EL จะได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ทุกคน ภายในของเขาเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 87,334 กิโลนั่นเอง แล้วก็นี่เลยเอกลักษณ์ Honda ต้องมีเลย LaneWatch ค่ะทุกคน LaneWatch ชัดแจ๋วแหววแบบนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ได้โค้งโทนี้มาให้แล้วค่ะทุกคนคันนี้แต่ดังนะ อ่ะแต่ดังใช้ได้